สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยว Ba na Hill กันพี่น้องจ๋าหรือดิสนีย์แลนด์เวียดนามจัดการซื้อตั๋วก่อนนะคะ
ก่อนอื่นก็
ราคาสอง adult สองเด็กก็แพงนะพี่น้อง รวมฟรีเอ่อ lunch buffet นะคะสี่ล้านดองพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่ถึงห้าพันบาทค่ะ แพงนะเราจะขี่กระเช้าขึ้นไปค่ะ รอบแรกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ กว่าจะถึงเป้าหมายบรรยากาศพี่น้องจ๋าโอ้ยสวยงามมาก สวยงามมาก เขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ แต่สาวใต้บอกว่าตอนนี้ยิ่งสูงยิ่งฮ้อนพี่น้องจ๋าข้างบนฮ้อนมากเลยอะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วรูปมือใหญ่ ๆ สัญลักษณ์นี้ มันสื่อถึงอะไรพี่น้องข้อยกะบ่ฮู้คือกัน เขาบอกว่าเอามือจับมือจะโชคดีพี่น้องจ๋าไม่ถ่ายรูปหลายหลายพี่น้องแต่ว่าขี้คร้านเข้าแถวถ่าแถวยาวยาวต่อคิวถ่ายรูปบันเถาะอันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าแต่ว่าต้องขี่กระเช้าไฟฟ้าขึ้นมาอีกสิบห้านาทีพี่น้องจ๋าคิดเบิ่งว่าสูงขนาดใดชั้นนี้จะมีร้านอาหารมีไวน์มีเบียร์ขายเฮาก็จัดบาร์บีคิวหมูไปหนึ่งไม้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าหิวยังบ่ถึงพอยของเด็กๆพี่น้องจ๋ายังมีต่ออีกชั้นหนึ่งนะ แต่บรรยากาศชั้นนี้ก็คือว่าคล้ายๆอารมณ์เหมือนสวนนงนุชพี่น้องจ๋าแต่ว่าสวนนงนุชอยู่พัทยาบ้านเฮามันเก่าแล้วพี่น้องจ๋ามันเก่าเขาบ่พัฒนาบ่มีสิ่งใหม่ๆเลยอะแต่ว่าบ่อยากเปรียบเทียบพี่น้องจ๋าอะแต่ว่าสวนนงนงนุชบ้านเฮาพัทยาก็อลังการนะแต่ว่าแค่มันเก่าไปนะ เดี๋ยวเราจะต่อขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะ ชั้นนี้ต้องขี่รถไฟไปค่ะ อันนี้รถไฟอารมณ์เหมือนรถไฟทางฝรั่งเศสเลยเนาะ ไปแล้วนะคะทำไมฉันถึงรู้ว่าเหมือนรถไฟฝรั่งเศส ก็เพราะว่าฉันเคยไปค่ะ ตอนเป็นสาวแวง เคยไปอีหลีพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังดอกว่าไปกับไผอ่ะมาเบิ่งบรรยากาศดีกว่าพี่น้อง บรรยากาศทางรถไฟเบิ่งอันนี้ ขี่รถไฟกับประมาณสิบห้านาทีพี่น้องจ๋าขึ้นไปก็พาเด็กน้อยขี่ roller coaster ก่อนเลยไปสองรอบเลยพี่น้องจ๋าโอ้สนุกมากนะสาวต่ายไม่เคยขี่ แต่ก็ลองดูชอบค่ะมักแฮงระหว่างทางเดินก็มีเจ้าหญิงให้ถ่ายรูปด้วย เด็กๆก็ happy ดีใจนะคะ พอเดินมาสักหน่อยนึงเนาะก็จะเป็นโรงเบียร์พี่น้องจ๋าโรงเบียร์ มาถึงโรงเบียร์ทั้งทีก็จัดเบียร์ไปค่ะ หลายกลุ่มอยู่เหมือนกัน กินอิ่มแล้วหนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็พากันกลับบ้านแล้วค่ะทีนี้พี่น้องจ๋าพักผ่อนนอนค่ะ รอวันใหม่ค่ะ